ทำไมต้องเป็นสหรัฐกับรัสเซียที่ต้องทำสนธิสัญญากันอาจจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะเพราะว่าคนที่มีอาวุธนิวเคลียร์ครอบครองเป็นประเทศแรกของโลกเนี่ยคือสหรัฐนะโครงการแมนฮัตตันใครดูหนังออปเพนไฮเมอร์ก็จะรู้นะแล้วก็พอทำอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จก็เอานำมาใช้ครั้งแรกที่ฮิโรชิมากับนางาซากิซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยรัสเซียสหภาพโซเวียตช่วงนั้นเนี่ยก็ก็สะดุ้งตื่นบอกว่าอ้าวชอหอแล้วศัตรูของเรามีนิวเคลียร์เพราะนั้นเราต้องทำบ้างพี่นางเคยทำ
ค่ะ อืม อืม อืม
Flashpoint ไปนะตอนนั้นเนี่ยผู้นำของสหภาพโซเวียตก็คือสตาลินเนี่ยก็สั่งเลยเอา spy นะไปขโมยสูตรเคมีจาก
ค่ะ
<laughs> ห้องทดลองลอสอาลามอสนะโครงการ
อืม
แมนฮัตตันเนี่ยมาแล้วก็สามารถ ที่จะ พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้ในระยะเวลาที่ ไม่นานมากนักก็คือ สามสี่ ปีรัสเซียก็
อืม
ผลิตอาวุธนิวเคลียร์เป็นสำเร็จเอ่อสำเร็จได้เป็นชาติที่สองรองจากสหรัฐนะ
ค่ะ
แล้วช่วงสงครามเย็นเนี่ยพอทั้งคู่มีศักยภาพในการผลิตอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย แล้วความเป็นศัตรูกันเนี่ย มันต้องมันต้องแข่งกันสะสมกัน
อืม
นะสะสมกันไปสะสมกันมาหันมาอีกทีเอาไอ้สหรัฐมี ห้าพัน หกพัน หัว
อืม
เอ่อรัสเซียมี เจ็ดพัน กว่าหัวเกินหน้าฉันไปแล้วแล้วก็อานุภาพทำลายล้างมันสูงขึ้นเยอะมากนะเพราะว่านิวเคลียร์ที่เราเห็นฮิโรชิมานางาซากิเนี่ยมันเอ่อมันรุนแรงแล้วนะแต่ว่ายุคหลังๆเนี่ยโหมันแบบเทคโนโลยีมันไปแบบแบบคือกดมาทำลายโลกได้เลยนะมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า
อืม
win เอ่อ winter nuclear winter ก็คือว่า ถ้าเกิดการใช้เนี่ยต่อให้คุณอยู่ประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าผลกระทบจะมาถึงเพราะว่ามันจะทำให้ไอ้ไอ้หมอกรังสีของนิวเคลียร์มันปกคลุมจนกระทั่งไม่มีแสงอาทิตย์เข้ามาตายทั้งโลกว่างั้นเพราะนั้น
อืม อืม
มันก็เลยเป็นที่มาของการดูว่าเออในเมื่อสหรัฐกับสหภาพยุโรปเอ้ยสหรัฐกับรัสเซียซึ่งแข่งกันจนหันมาแล้วแบบ คลังนิวเคลียร์โอ้โหทำลายได้ ทำลายโลกได้เป็น สิบสิบใบเนี่ย เราเราจะทำยังไงกันดีก็เลยเป็นที่มาของการทำ ทำข้อตกลงกันเพื่อจะจำกัด ใช่ไหม
ค่ะ
จำกัด
ใช่
ปริมาณของอาวุธนิวเคลียร์
ใช่ ซึ่งข้อตกลงนี้เนี่ยจริงๆก่อนหน้านั้นมันก็มีหลายฉบับเนาะพี่นาที่พยายามจะไปจำกัด
อืม
ตัวขีปนาวุธพิสัยกลางบรรทุกนิวเคลียร์ได้อะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันมาถึง New START อันนี้เล่าย่อๆคือเขาลงนามกันปี สองพันสิบ ตอนนั้นก็เป็นโอบามานะคะและอีกคนก็คือคนที่พี่นาพูดถึงเมื่อตอนต้นรายการ
นี่ไง
<laughs> เมดเวเดฟนะคะ
ตอนนั้นแกก็ยังปกติดูนะ
เดมิทรีเมดเวเดฟ อ่าตอนนั้นแกเป็นประธานาธิบดีรัสเซียใช่ไหมแล้วก็มีการไปลงนามกัน
คืออย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญของรัสเซียเนี่ยเขาห้ามเป็นประธานาธิบดีติดต่อกันกี่สมัยไม่รู้ปูตินก็เลยต้องหลีกทางไปเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เอาเมดเวเดฟเนี่ยขึ้นมาคั่นกลางแล้วตัวเองก็กลับมาอีกรอบ
ค่ะ อืม ค่ะใช่แล้วตอนนั้นก็เลยมีการลงนามกันไปนะปี
อืม
สองพันสิบ พอ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยไอ้ข้อตกลงนี้มันก็มีผลบังคับใช้ซึ่งคร่าวๆอย่างที่บอกว่าจำกัดจำนวนหัวรบนะคะนิวเคลียร์ที่พร้อมประจำการเนี่ยระหว่างสองฝ่ายให้มันอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หัวรบแต่ขณะเดียวกันนอกจากเรื่องจำกัดจำนวนแล้วอ่ะมันมีเรื่องของการสร้างกลไกในการตรวจสอบระหว่างกัน
อืม
ระหว่างสองฝ่ายว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยคือ
อืม
ละเมิดข้อตกลงละเมิดสัญญาหรือเปล่านะคะรวมถึงการแลกเปลี่ยนการแชร์ข้อมูลต่างๆระหว่างกันคือมันมันทำงานในสองฟังก์ชันเนาะเพื่อให้ทำให้เกิดความโปร่งใสอะว่าไอชาติที่มีมามีอาวุธนิวเคลียร์ครอบครองมากที่สุดเนี่ยทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามกฎไหมนะคะแต่ปรากฏว่า
อืม
อีข้อตกลงนี้เนี่ยคือมันก็ถูกต่อมาแล้วต่ออายุมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สมัยไบเดนแต่ทีนี้พอปีสองพันยี่สิบสามอ่ะพี่นาตอนนั้นมันเกิดสงครามในยูเครนแล้วเนาะรัสเซียบุกยูเครน
อืม
สองพันยี่สิบสอง
อืมใช่
พอ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย
ใช่
คือปูตินก็บอกว่าขอระงับรัสเซียเนี่ยขอระงับการเข้าร่วมแต่ไม่ได้ถอนตัวนะขอระงับก่อน ไม่ให้สหรัฐเข้าไปตรวจสอบอะไรแบบนี้แล้วสหรัฐก็เลยอ่ะเบอร์เบอร์ไปเลยก็หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้มีการความร่วมมือกันในระดับที่มันเคยเป็นมาอะไรแบบนี้แล้วปี สองพันยี่สิบสาม เหตุผลที่ปูตินระงับก็คือบอกว่าเป็นเพราะว่าสหรัฐเนี่ยคือให้การช่วยเหลือยูเครนก็เลยเป็นสาเหตุของการระงับข้อตกลงทีนี้มันการต่ออายุของมันเนี่ยตอนปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด มันมีการต่ออายุมันต่ออายุห้าปีซึ่งมันหมายความว่ามันจะหมดอายุปีนี้
อืม
สองพันยี่สิบหก ก็คือวันนี้แหละวันสุดท้ายแล้วของข้อตกลงนี้
วันนี้วันสุดท้าย
ใช่ค่ะ <laughs> ทีนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยสักช่วงกันยาถ้าเราจำกันได้มันก็มีเสียงเรียกร้องมาจากปูตินเหมือนกันนะพี่นาบอกให้ทรัมป์เนี่ยคือมาต่ออายุกันอีกสักปีหนึ่งหรืออย่างน้อยก็คือยอมปฏิบัติตามแบบแบบยังไม่เป็นทางการนะยังไม่ได้ไม่ต้องมีข้อตกลงใหม่ก็ได้อะไรแบบนี้แต่ว่าให้ปฏิบัติตามไอ้ข้อตกลงนี้ไปก่อนแต่ทีนี้ฝั่งรัสเซียก็บอกว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีท่าทีตอบสนองอะไรนะคะต่อข้อเรียกร้องของรัสเซียส่วนทรัมป์ก็บอกว่า
อืม
เออถ้ามันจะหมดอายุเนี่ยก็ให้มันหมดไปต้องการที่จะไปหาข้อตกลงใหม่ที่มันดีขึ้นซึ่งเขาก็หมายความว่า อยากจะเอาประเทศอื่นเข้ามาด้วยในข้อตกลงนี้จริงๆเป้าหมายคือจีนนั่นแหละอยากให้จีนเข้ามาร่วมในข้อตกลงนี้ด้วย
อืม เออ เพราะหลัง
ใช่
ๆ จีนก็ ก็มีเยอะขึ้น
ใช่ใช่แล้วมันก็มีทั้งคนหนุนอืม
จีนมามาทีหลังแต่ว่า เออ
เออเร่งเป็นเบอร์สามเนาะถ้าดูคลังอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองของแต่ละประเทศที่เราเห็นในกราฟตอนนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่
ใช่
แต่ว่า แต่ว่าประเด็นคืออย่างงี้
ทีนี้ ค่ะ
ใครมีเยอะสุด รัสเซีย ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า
อืม
เอ่อ อเมริกามี ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จีน หกร้อย ฝรั่งเศส อังกฤษ ปากีสถาน อินเดีย อิสราเอล เกาหลีเหนือ รวมแล้ว หมื่นสองพันสามร้อย โอ้โฮ
อืม เยอะมากหัวรบนิวเคลียร์ในโลกนี้อืม
ปวดหัว เออ ใช่ ๆ ทีนี้ เอ่อ เลขา ยู เอ็น เขาบอกว่า
เออ บอกว่าเขาก็ออกมาเตือน
ยู รีบทำอะไรสักอย่างเออ
อืม ใช่
เพราะว่าอย่างน้อยไอ้ New START มันก็เป็นกฎกติกาที่ทำให้ เอ่อ อาวุธนิวเคลียร์ไม่มีมากขึ้นกว่านี้ แล้วก็มีการตรวจสอบด้วยว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ย มันอยู่ตรงไหนตรวจสอบคลังอาวุธกันได้พอไม่มีสัญญานี้ปั๊บเนี่ยแสดงว่า
อืม ค่ะ
ทุกอย่างมันจะเล่นกันใต้ดิน
อืม
แล้วมันก็จะเป็น เป็นความทุกข์ความกังวลของบรรดาชาวโลกเนาะ
ค่ะเขาเตือนนะว่าช่วงเวลาเนี้ยพอไอ้สนธิสัญญานี้มันหมดอายุแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนช่วงเวลาวิกฤตสำหรับความมั่นคงสำหรับสันติภาพของโลกมันไม่ไปเปิดทางให้มหาอำนาจเนี่ยคืออยากจะสะสมอาวุธนิวเคลียร์กันเท่าไหร่ก็ได้ตรวจสอบกันไม่ได้นะคะก็เลยบอกว่ารีบหาข้อตกลงใหม่กันเถิดนะคะโป๊ปเลโอก็ยังออกมาเรียกร้องนะคะบอกว่าให้รีบหาข้อตกลงใหม่หรือไม่ก็ต่อสัญญาเนี้ยต่อไปอีกนะคะระหว่างสองฝ่าย
อืม เออ เออ
ค่ะซึ่งทีนี้เราไปดูฝั่งรัสเซียสหรัฐบ้างนะคะว่าเขาพูดอะไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ว่าข้อตกลงมันหมดอายุเนี่ย
เออ ดูดูเหมือนรัสเซียจะออกมาบอกว่า อ ฉันไม่ใช่ตัวปัญหา ตัวปัญหาคืออเมริกาใช่เปล่า?
เออ ใช่ใช่เพราะเขาก็บอกว่าเนี่ยก็ได้ยื่นคนที่ออกมาพูดล่าสุดก็คือยูริอุชาคอฟเป็นที่ปรึกษาปูตินก็บอกว่าก็ได้ยื่นไปแล้วไงข้อเสนอให้ทรัมป์ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วบอกให้สหรัฐเนี่ยคือต่ออายุสัญญานี้หรืออย่างน้อยก็คือสมัครใจที่จะที่จะทำตามสัญญาเนี้ยคือบอกฉันมาว่าเธอสมัครใจจะทำแต่สุดท้ายไม่มีการตอบสนองดังนั้นเนี่ย
อืม
Отрицательное отношение
คือ มันก็ต้องการสื่อสารแล้วว่ารัสเซียไม่ใช่ตัวปัญหาในเรื่องนี้แล้วก็บอกว่า
Пока еще,
ต่อไปนี้เนี่ย
конечно, варианта
การดำเนิน การหลัง
найдено не было, но
จากที่สัญญานี้มันหมดอายุเนี่ยฝ่ายรัสเซียก็พยายามจะ
некоторые, некоторые американские наработки, они
สุขุมรอบคอบมีความรับผิดชอบนะคะจะพยายามอาศัยการ
выглядят более-менее приемлемо, но их нужно обсуждать.
วิเคราะห์สถานการณ์อย่างถี่ถ้วนต่างๆแล้วก็บอกเปิดกว้างสำหรับการเจรจาหาแนวทางแก้ปัญหาต่อ
Не с чем-то мы могли
ไปไปฟังเสียงกันหน่อยไหมคะ
согласиться, и президент это подтвердил.
ค่ะ
Президент э, обратил внимание, что завтра, пятого февраля, истекает срок действия договора об ограничении стратегических наступательных вооружений. Как вы знаете, мы предложили американцам двадцать второго сентября две тысячи двадцать пятого года продлить на один год центральные количественные лимиты в качестве добровольных самоограничений. Однако официальный ответ от американцев так и не поступил. Владимир Путин подчеркнул, что в этой ситуации мы будем действовать взвешенно и ответственно на основе тщательного анализа общей обстановки в области безопасности. Остаемся открытыми для поиска переговорных путей обеспечения стратегической стабильности.
ค่ะนี่เป็นเสียงของฝั่งรัสเซียนะคะส่วนฝั่งสหรัฐเนี่ยพูดอะไรบ้างนะทรัมป์เนี่ยยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรพี่นาแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
С чем-то мы могли
อืม
согласиться,
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแกไปให้สัมภาษณ์นิวยอร์กไทม์ก็มีคนนักข่าวเขาก็ถามเรื่องนี้ทรัมป์ก็บอกว่าถ้ามันจะหมดอายุก็ให้มันหมดอายุไป
президент это подтвердил на своем совещании.
เขาจะไปทำจะพยายามไปทำข้อตกลงใหม่ที่มันดีกว่าเดิมซึ่งดีกว่าเดิมเนี่ยก็คือบอกว่าต้องมีจีนเข้ามาร่วมด้วยในข้อตกลงนี้แต่ทีนี้เนี่ยฝั่งของจีนที่ผ่านมาท่าทีของจีนก็คือบอกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเอาจีนเข้าไปร่วมในแง่ว่าไปนับดูหัวรบระหว่างสหรัฐกับรัสเซียที่มีเนี่ยคือมีมากกว่าจีนเยอะ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ไปร่วมไปจำกัดเนี่ยสิ่งที่จีนบอกว่าถ้าจะให้ฉันไปร่วมด้วยสิ่งที่ต้องทำก็คือฝั่งสหรัฐรัสเซียเนี่ยก็ต้องไปลดไอ้หัวรบที่ตัวเองมีให้มาเท่ากับจีน
อืม <laughs>
<laughs> ค่ะก็เลยมันเลยกลายเป็นเรื่องที่ สรุปใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เนาะก็นั่นแหละค่ะมันก็เป็นเรื่องยากแล้วรูบิโอเนี่ยเมื่อวานแกก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็
เออ เออ เออ
ย้ำจุดยืนเดิมบอกว่าทรัมป์เนี่ยก็ชัดเจนมาตลอดว่าต่อไปเนี้ยถ้าจะทำข้อตกลงอะไรที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์เนี่ยยังไงมันต้องมีจีนเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ไม่มีความหมายอะไร
ยังฟังเสียง
ค่ะเรา
มีเสียงด้วยเนาะ เออฟังเสียงดู
อ่ามีเสียงด้วยอ่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
You know, the president's been clear in the past that in order to have true arms control uh, in the twenty-first century, it's impossible to do something that doesn't include China because of their vast and rapidly growing stock.